ท่านผู้ฟังเต่าเนี่ยเป็นสัตว์สี่เท้าสะเทินน้ำสะเทินบก มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน นับตั้งแต่เต่าน้ำเค็มที่มีชื่อว่าเต่าตะหนุจนกระทั่งถึงเต่าเหลืองเต่านา ซึ่งอยู่น้ำจืดแล้วก็ตามป่าดงพงไพร เต่าทุกชนิดมีลักษณะพิเศษเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือมีกระดองเป็นลักษณะกระดูกครอบคลุมร่างกาย แล้วก็มีขาสั้นเดินช้าต้วมเตี้ยมไม่มีอาวุธและพิษสงในการต่อสู้ มีแต่หดหัวหดขาเข้ากระดองเมื่อมีภัยมาถึงตัว เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานั้นเต่ามีบทบาทสำคัญหลายเรื่องด้วยกัน เช่นในภัทรกัปอันเป็นกัปในปัจจุบันนี้ ท่านกล่าวว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ถึง5พระองค์ แล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ที่3มีพระนามว่ากัสสปะพุทธะ ซึ่ง มีประวัติสืบเนื่องมาจากเต่า ทั้งในนิทานชาดกก็มีเรื่องเต่าอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เมื่อเต่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาชาวพุทธแต่โบราณก็เลยห้ามลูกหลานไม่ให้ฆ่าเต่า แม้ว่าจะกินเพื่อเป็นอาหารท่านก็ไม่ยอม โดยกล่าวว่าการฆ่าเต่านั้นเป็นบาปหนักลูกหลานในสมัยนั้นก็เลยละเว้นไม่เบียดเบียนทำร้ายเต่าเพราะว่าเกรงบาปเกรงกรรมจะตามทัน แม้ในปัจจุบันนี้ยังมีพุทธศาสนิกชนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังกลัวบาปกรรมอยู่เขาเหล่านั้นงดเว้นจากการฆ่าเต่าอย่างเด็ดขาด ตลอดกระทั่งเนื้อเต่าก็ไม่บริโภคและเมื่อเห็นใครจับเต่ามากักขังก็จะซื้อเอาไปปล่อย ตามสระหนองคลองบึงซึ่งถือว่าการปล่อยเต่าก็เป็นสิ่งที่ได้บุญมาก จากที่ชาวพุทธถือเอาการปล่อยเต่าเป็นกุศลกรรมนี้เอง ก็เลยมีบุคคลหลายคนคิดค้าเต่าเป็นอาชีพโดยวิธีหาเต่าทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก นำเอามาขายตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นศาลหลักเมืองหรือตามวัดวาอารามต่างๆโดยถือเอาว่าการปล่อยเต่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรทำนองนั้น ก็ทำให้สินค้าประเภทเต่ามีผู้สนับสนุนพอสมควรทีเดียว หลังจากซื้อหาเต่าแล้วเขาก็จะนำไปปล่อยลงน้ำตามที่เขาจัดไว้บ้าง ปล่อยลงในสระวัดบ้างปล่อยตามแม่น้ำลำคลองบ้าง ที่ปล่อยลงแม่น้ำลำคลองนั้นก็นับว่าเป็นการดีเพราะเป็นแหล่งน้ำที่กว้างขวาง เต่าจะได้แสวงหาอาหารเพื่อต่ออายุได้อย่างอิสระ แต่ถ้าปล่อยไว้ในที่จำกัดเต่าก็จะมีเสรีภาพเพียงครู่เดียวเท่านั้นเอง เพราะว่าคนขายก็จะไปจับมันมาเพื่อขายต่ออีก อันหนึ่งในการที่นำเต่าไปปล่อยในสระวัดที่มีบริเวณคับแคบเช่นที่วัดเบญจมบพิตรวัดประยุรวงศาวาส เต่าจะว่ายวนเวียนอยู่ในสระอย่างแออัดอาหารการกินก็ขาดแคลน แล้วก็ทำให้เกิดน้ำเสีย เต่าทั้งหลายก็พากันล้มหายตายจากไปเสียก็มาก เพราะเป็นการกักกันสัตว์ให้อยู่ในที่คับแคบแล้วก็เป็นการทรมานสัตว์โดยใช่เหตุ แต่ก็ยังมีคนดื้อดึงนำไปปล่อยอยู่เสมอ เคยไปนมัสการพระที่วัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเด็กนำเต่าตัวเล็กๆมาขายแถวท่าน้ำ เมื่อมีคนซื้อแล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำทันที แต่เจ้ากรรมเอ้ยพอเต่าโผล่ลงน้ำยังเห็นตัวไวๆอยู่เด็กเหล่านั้นก็จะโดดน้ำตามไล่ไขว่คว้าจับเต่าซึ่งหนีตายตัวนั้นขึ้นมาขายอีกจนได้ ดูแล้วช่างน่าเวทนา ขณะที่สาธุชนพวกหนึ่งนิยมการซื้อเต่าปล่อยเต่าอยู่นั้น ก็ยังมีบุคคลอีกพวกหนึ่งตามล่าเต่ามาเป็นอาหารโดยพวกเขาเหล่านั้นคุยโอว่า เนื้อเต่านั้นมีรสเลิศ โอชาเหลือเกิน หากใครได้ลิ้มรสแล้วจะลืมไม่ลงทีเดียว วิธีการสร้างบาปของคนเหล่านั้นก็คือตามล่าด้วยวิธีแปลกๆกันไป เช่นค้นหาตามห้วยหนองคลองบึงบ้างจุดไฟเผาป่าให้เต่าหนีตายออกมาบ้าง ใช้สุนัขที่ฝึกไว้อย่างดีช่วยจับบ้าง อันสุนัขที่ฝึกไว้หาเต่านั้นช่างมีความสามารถพิเศษจริงๆ คือเมื่อมันเข้าป่าเห็นเต่าคลานอยู่สุนัขมันก็เอาจมูกงัดเต่าให้หงายท้อง และมันก็จะเห่าเรียกเจ้าของเจ้าของก็จะมาจับเอาเต่าไปเป็นอาหารอย่างสบาย ก็เพราะเต่านั้นเมื่อหงายท้องแล้วร้อยทั้งร้อยมีแต่ตายกับตายลูกเดียว เรื่องการกินวิตถารของมนุษย์เรานั้น นับว่ามีแบบแปลกๆพิสดารเป็นอย่างยิ่งจนบางครั้งฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อเช่นคนกินมันสมองลิง กินดีงูกินอุ้งตีนหมีกินตัวเดียวอันเดียว ดูเขาบรรยายแล้วมันสะอิดสะเอียนขยะแขยงจนกินไม่ลง แต่ว่าก็ยังมีมนุษย์กินอย่างนั้นได้ เขาเล่าว่าคนจะกินมันสมองลิงเนี่ยต้องนั่งล้อมโต๊ะเป็นวงกลมเจาะรูโต๊ะตรงกลางให้พอเหมาะกับหัวลิง แล้วก็เอาไม้ขนาบคอลิงไว้ไม่ให้มันเคลื่อนไหว ใช้มีดคมๆตัดหัวลิงเป็นๆเปิดให้เห็นมันสมองที่กำลังเต้นตุ๊บตุ๊บ แล้วใช้ช้อนตักมันสมองลิงกินกันอย่างอร็ดอร่อย เรื่องนี้จะจริงเท็จยังไงไม่ทราบเพราะเคย อ่านพบในหนังสือบ่อยๆแต่พวกเราชาวพุทธเนี่ยคงจะกินไม่ลงแน่ๆส่วนเรื่องของการกินเต่านั้นก็มีผู้คิดค้นวิธีการฆ่าเต่า หลายรูปแบบเพราะว่าเต่ามีกระดองหุ้มเนื้ออยู่แล้วก็เป็นสัตว์ตายยากเสียด้วย นักกินเต่าจึงคิดวิธีฆ่าเต่าให้ตายสนิท จะใช้ค้อนทุบหรือว่าเอามีดแทงรับรองว่ามันไม่ตายง่ายๆใจมันแข็งเอากัน จะทุบหัวมันนึกก็หัวก็ลี้ภัยเข้ากระดองเอามีดแหลมแทงตามเข้าไปก็เพียงเลือดสาดอย่างเดียวไม่ถึงตาย นักกินเต่าก็เลยจับเต่าหงายขึ้น แล้วใช้หัวขวานทุบหน้าอกแต่มันก็ยังตายยากอยู่นั่นแหละ เขาจึงจับเต่ายกขึ้นเอาก้นเต่ากระแทกกับพื้นแข็งๆวิธีนี้ตายเหมือนกันแต่ไม่นิ่มนวลเลือดเต่าทะลักออกมาจากปากจากจมูกหมดโอชะ วิธีดีที่สุดก็คือเอาเต่าเผาไฟ โดยก่อไฟให้ลุกโชนแล้วจับเต่าหงายท้องบนกองไฟ เต่าจะดิ้นกระเสือกกระสนเพราะความร้อนประมาณ10 นาทีก็ขาดใจ วิธีนี้กล่าวกันว่าเลือดฝาดของเต่าอยู่ครบบริบูรณ์ในร่างกายรับรองว่ามีรสโอชาเหลือหลายทีเดียว คุณประสงค์นี่เป็นคนมีพื้นเพเดิมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำงานอยู่ที่กองโยธาการรถไฟในตำแหน่งเสมียน อายุอานามก็ไม่เกิน35 ปี คุณประสงค์นี่ชอบกินเนื้อเต่าเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นเต่าเล็กเต่าใหญ่แกกินดะ แม้แต่เต่าที่เขาเอามาขายเพื่อให้คนปล่อยแกก็ซื้อมากิน นับว่าเต่าเป็นอาหารโปรดของแกทีเดียวแล้วก็ในสัปดาห์หนึ่งจะต้องมีอาหารประเภทเนื้อเต่าถึง3 วัน คุณประสงค์คงจะมีความรู้ในการฆ่าเต่ามาจากพื้นเพเดิม แกก็ใช้วิธีเผาเต่าเป็นๆชนิดที่เรียกกันว่าเผากันสดๆเลยทีเดียว ลูกเมียเพื่อนฝูงใกล้เคียงเห็นการกระทำทารุณกรรมอย่างนี้ต่างก็อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันก็พากันห้ามปรามเพราะว่าสังเวชใจ แต่ว่าคุณประสงค์แกไม่ยี่ระอะไรกับใครแม้แต่น้อย แกก็จะพูดยิ้มยิ้มมันเป็นอาหารเราบาปไม่เกี่ยว จากการทรมานที่ชวนให้สังเวชนี้ลูกเมียเพื่อนฝูงต่างพากันเบนหน้าหนี ไม่มีใครแตะต้องเนื้อเต่าเลยแม้แต่น้อยซึ่งการที่คนอื่นๆไม่กินด้วยนี้ รู้สึกคุณประสงค์แกก็จะพอใจมากทีเดียวเพราะแกจะได้กินคนเดียวโดยไม่ต้องให้คนอื่นมาแย่งของโปรดของแก ลองนึกถึงสภาพของเต่าที่ถูกไฟเผา ว่าเต่าที่หงายท้อง อยู่บนขาเหล็กเหนือเตาไฟนั้นมันจะดิ้นทุรนทุรายอย่างน่าเวทนา ตีนทั้งสี่ไขว่คว้าน้ำตาไหลนอง เมื่อเต่าตายแล้วคุณประสงค์ก็เอามีดแหลมแคะกระดองส่วนอกออก มองเห็นหัวใจเต่ายังเต้นตุบๆแล้วก็จ่อปลายมีดกรีดตรงหัวใจเต่า เริ่มชำแหละเนื้อเป็นชิ้นๆชำระล้างเครื่องในให้สะอาด ส่วนเนื้อนั้นไม่ต้องล้างเอาคลุกเคล้ากับเลือดให้เข้ากันแล้วก็นำพริกแกงที่แก ปรุงไว้ เรียบร้อยแล้วคลุกลงไปขยำให้เข้ากัน แล้วก็ใช้กระดองเต่านั่นแหละเป็นภาชนะยกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ ใส่น้ำนิดหน่อยพอคลุกคลิกพอกระดองเต่าจะไหม้ไฟแกงเต่าก็สุกพอดีแล้วก็ยกลงมาไม่ต้องเปลืองถ้วยเปลืองชามเอาช้อนตักกินได้ทันที แต่ก่อนที่จะกินคุณประสงค์แกจะบรรจงดื่มเหล้าขาว35 ดีกรีสักแก้ว2แก้วซะก่อนเพื่อเรียกน้ำย่อยให้เกิดโอชารส คุณประสงค์มีภาวะจองเวรอยู่กับเต่าประมาณ5 ปี อายุแกก็ใกล้40เข้าไปแล้วแกก็เริ่มป่วย โรคที่เกิดกับคุณประสงค์ก็คืออาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ร้อนในท้อง มันเจ็บมากและร้อนมากทีเดียวแม้แกจะกินยาอะไรก็ตามโรคก็ไม่ผ่อนคลาย กลับยิ่งร้อนยิ่งเจ็บหนักลงมาอีกผลสุดท้ายคุณประสงค์ก็ต้องนอนโรงพยาบาล หมอได้ประคบประหงมคุณประสงค์ได้เป็นอย่างดี แต่อาการของแกก็มีแต่ทรงกระสุดเท่านั้น อาการประหลาดที่เกิดขึ้นกับคุณประสงค์ที่อาจจะเรียกได้ว่ากรรมสนองก็คือ อาการร้อนในหน้าอก ซึ่งแกมักจะเป็นตอนบ่ายๆจะดิ้นทุรนทุรายมือหงิกเท้างอ แล้วก็พลิกลงจากเตียงคว่ำหน้ากระเสือกกระสนเอาอกถูไถไปกับพื้นซีเมนต์จนอกถลอกเป็นแผลเลือดไหลออกมา เป็นอย่างนี้ทุกวัน พยาบาลต้องคอยช่วยกันจับแกขึ้นเตียงแล้วก็ให้ยาระงับจึงสงบไปได้พอหมดฤทธิ์ยาแกก็มีอาการร้อนเหมือนเดิม แล้วก็ร้องโอดครวญเป็นที่น่าสังเวชใจ คนเราเมื่อใกล้จะตายมักจะนึกได้ถึงกรรมที่ทำเอาไว้จะเป็นกรรมชั่วกรรมดีก็นึกได้เสมอ แต่ส่วนมากกรรมชั่วมันจะปิดกั้นกรรมดีเสียมากคุณประสงค์ก็เช่นเดียวกัน วันนั้นคุณประสงค์นอนแซวอยู่บนเตียงคนไข้แกยังมีสติดี พูดคุยกับญาติมิตรที่ไปเยี่ยมได้เป็นอย่างดี แกก็บอกกับคนไปเยี่ยมทั้งหลายบอกว่าโรคของแกน่ะเป็นโรคเวรโรคกรรม ที่แกเคยทำกับเต่าเต่าที่แกเคยเอา ไฟเผานั่น มันคงจะร้อนทุรนทุรายเหมือนแกเหมือนกัน แกถึงต้องมาใช้เวรทันตาเห็นแกก็พูดอย่างท้อแท้บอกว่า ถ้าคิดว่ากรรมจะตามทันแกจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกแต่นี่มันก็สายซะแล้วไม่อาจจะแก้ไขเวรกรรมอันนั้นได้ บ่ายวันนั้นเองคุณประสงค์ก็ทุรนทุรายเพราะความร้อนในอก แกนอนหงายยกมือยกเท้าหลับตาส่งเสียงโวยวายอย่าอย่าอย่าพร้อมกันนั้นน้ำตาก็ไหลพรากพรากออกมา แกพลิกหนีมือหมอและพยาบาลหล่นตุ๊บลงจากเตียงคว่ำหน้าน้ำลายเต็มปากเลย เสร็จแล้วก็เอาอกถูไถไปตามซีเมนต์หลายคนก็ช่วยกันจับแกขึ้นเตียง หมอจัดการให้ออกซิเจนช่วยหายใจแต่ว่าไม่ทันกับการสะดุ้งเฮือกสุดท้ายของแก มืองอเท้างอปากอ้าตาเหลือกแล้วก็สงบนิ่ง ญาติต้องจับมืองอของแกวางในท่าปกติ แต่มือก็ยังแข็งไม่ค่อยจะเหยียดตรงได้ เวรกรรมเอ้ยอะไรกันนักกันหนา กับแค่การกินเพื่อการยังชีวิตก็ต้องทรมานทรกรรมสัตว์ให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน จนต้องเรียกว่าเป็นการกินวิตถารไปเลยก็ดูเอาเถอะ กินทั้งสมองลิงเอ้ยกินปลาไหลต้มเปรตเอ้ยงูเห่าเชือดเป็นๆเอาเลือดผสมเหล้าเอ้ยมันช่างน่าทุเรศสนี่กระไร เพลาๆกันบ้างเถอะครับจะกินจะแกงอะไรก็ดูๆแต่พอสมควรอย่าสร้างเวรให้มันมากนักเลยประเดี๋ยวตอนจบมันจะเป็นอย่างเช่นคุณประสงค์นี่นะครับ บ้านเดิมของคุณสุดาเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครราชสีมา หรือที่เรียกกันว่าโคราช มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด5คน คุณสุดาเป็นลูกคนเล็กฐานะทางบ้านก็พอกินพอใช้ และด้วยที่สุดาเป็นน้องคนเล็กนี่เองพวกพี่ๆก็อยากจะให้เรียนต่อ แต่สุดาเป็นคนไม่ค่อยชอบเรียน หัวก็ไปไม่ไหว พวกพี่ๆก็ตามใจก็เลยให้อยู่บ้านดูแลพ่อกับแม่ พี่ที่มีครอบครัวแล้วก็มีส่วนที่ยังไม่มีครอบครัวก็ไปทำงานที่กรุงเทพ สุดาอยู่บ้านนานๆก็เบื่อก็เลยหางานที่อยู่ใกล้ๆบ้านทำโดยเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ในโรงทำแป้งหมี่ไปเช้าเย็นกลับ ทำได้2 เดือนก็ต้องออกเพราะทำไม่ไหว เนื่องจากต้องแบกแป้งหมี่ตากแดดแล้วก็มาสมัครงานที่โรงงานปลากระป๋อง ที่มีเครื่องปั๊มเหล็ก ไปทำอยู่ประมาณ6 เดือนเศษ ก็สามารถปั๊มเหล็กได้ทุกอย่างจนชำนาญ ที่โรงงานทำปลากระป๋องนี่จะเริ่มทำงานเวลาประมาณ 8 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเที่ยง แล้วก็หยุดพัก1 ชั่วโมงแล้วก็เข้าทำงานต่อตอนบ่ายโมง ช่วงเวลาพักเที่ยงนี้ส่วนมากพวกเพื่อนๆพนักงานมักจะออกไปหลังโรงงานซึ่งเป็นทุ่งนา เพื่อที่จะหลบนอนก่อนที่จะเข้าทำงานตอนบ่ายโมงเพราะว่าในโรงงานร้อนเรื่องจากหลังคาเตี้ย สุดาเป็นอีกคนหนึ่งที่ไปกับเพื่อนๆเป็นประจำ วันนั้นก็เหมือนทุกวันตอนพักเที่ยงประกอบกับเป็นเที่ยงของวันเสาร์ แต่วันนั้นก็คิดว่าจะไม่ทำโอทีจะเลิกแค่5 โมงเย็นก็เลยไม่อยากนอน เดินเลาะข้างกำแพงโรงงานเพื่อไปหาปลาในนาที่อยู่ข้างๆเพราะเวลาที่ชาวนาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมันจะมีน้ำขังอยู่เป็นแอ่งแล้วก็จะมีปลาค้างอยู่ พอสุดาไปถึงก็ไม่เห็นมีปลาก็เลยเดินไปอีกเลยไปพบแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง น้ำเกือบจะแห้งอยู่แล้วไปเจอลูกปลาช่อน2 ตัวตัวเท่าหัวแม่มือมันกำลังดิ้นเพื่อไปหาน้ำ สุดาเห็นดังนั้นก็เอาถุงพลาสติกที่หาได้ในบริเวณนั้นเอามาใส่น้ำแล้วก็จับลูกปลาช่อน2 ตัวนั้นใส่ถุงหิ้วกลับไปทำงานตอนช่วงบ่าย ช่วงบ่ายทำงานได้สักพักก็นึกถึงลูกปลาช่อนที่จับมาขึ้นได้ ก็บอกกับเพื่อนๆว่าจับลูกปลาช่อนมาได้2 ตัว แล้วก็เดินไปหยิบมาให้เพื่อนๆดูตอนนั้นก็ คิดว่าน่าจะลองเอาหัวลูกปลาช่อนทั้ง2 ตัวนี้ไว้ที่เครื่องปั๊มเหล็ก เพื่อทดลองดูซิว่าเครื่องมันจะปั๊มลงแรงแล้วก็หนักแค่ไหน สุดาก็จับหัวลูกปลาช่อนไปวางไว้ที่โม่ แล้วก็เหยียบเครื่องหมุนรอบพอดี ลูกปลาช่อนโดนแรงสั่นสะเทือนก็เกิดดิ้น เพราะความที่สุดาลืมตัวเผลอเอามือไปจับหัวปลาเพื่อไม่ให้มันดิ้นเป็นจังหวะที่เครื่องลงมาถึงพอดี มันก็ตัดทั้งหัวปลาทั้งนิ้วมือของสุดาเละทั้งหมดทั้ง3 นิ้ว บี้แบนเหมือนเขาสับขาหมูอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นสุดาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเสียแล้ว เจ็บปวดที่นิ้วมือข้างขวาอย่างมากมันปวดไปถึงหัวไหล่ สุดาก็ร้องเรียกให้หมอช่วยหมอก็เอายาแก้ปวดมาให้กินแล้วก็หลับไปอีก มาตื่นขึ้นอีกทีก็เห็นพวกเพื่อนๆมายืนล้อมข้างเตียง สุดาก็ยกมือให้เพื่อนๆที่ทำงานดูนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง ขาดหายไปหมดทั้ง3นิ้ว เหลือแต่นิ้วนางกับนิ้วก้อยเท่านั้น สุดาร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆนี่เองที่เขาเรียกว่ากรรมสนองหรืออะไร สุดาไม่อยากอยู่เป็นผู้เป็นคนอีกแล้วอยากจะตายอย่างเดียว เพื่อนๆก็ช่วยกันปลอบใจให้เลิกเสียใจบอกว่าบางคนที่เขาขาขาดแขนขาดมากกว่าสุดายังมีอีกเยอะ ขอให้คิดซะว่ามันเป็นกรรมของตัวเองที่ต้องชดใช้ สุดาต้องพักงานรักษาตัวเป็นเวลา2 เดือนเศษ หลังจากแผลหายดีแล้วก็ได้รับความกรุณาจากนายจ้างให้ทำงานอยู่ที่เก่า แต่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ไม่ค่อยถนัดก็เลยเปลี่ยนให้ไปทำงานอยู่แผนกซื้อของแทนเพราะเขาสงสาร ทุกวันนี้แล้วก็ต่อไปเนี่ยสุดาบอกว่าจะไม่ทำบาปอีกแล้ว เพราะยังไม่ถึงชาติหน้าเลยแค่ชาตินี้ก็ทำให้ต้องทรมานขนาดนี้ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านเนี่ย ฟังเรื่องนี้แล้วอย่าไปให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงตัวเหมือนกับที่แกเจอมาแล้ว ทุกวันนี้ก่อนนอนหรือเวลาที่สุดาจะทำบุญก็มักจะนึกถึงลูกปลา2ตัวนั้นเสมอ และคิดว่าที่ทำไปนั้นเพราะความสนุกต้องการจะแกล้งปลาแท้ๆ ผลสุดท้ายก็ต้องมาเจ็บปวดเอง ขออย่าได้มีเวรกรรมต่อกันอีกเลยนะ เรื่องกรรมที่ทำกับสัตว์ในอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ฟัง เป็นเรื่องที่คุณเทียมใจเล่าให้ฟัง ว่า รู้จักกับหมออยู่คนหนึ่งชื่อหมอนพดลเป็นนายแพทย์หนุ่มที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในภาคเหนือ คุณเทียมใจรู้จักก็เพราะว่า ได้ไปเช่าหอพักซึ่งเป็นของครอบครัว นายแพทย์นพดลคนเนี้ย ปกติหอพักนี้อัตราค่าเช่าค่อนข้างสูง เพราะเป็นหอพักที่สะดวกสะอาดทันสมัยแล้วก็ปลอดภัย อีกทั้งยังตั้งอยู่ในทำเลชุมชนไม่เปลี่ยว เพราะฉะนั้นราคา 2,500 บาทก็ไม่แพงเลยสำหรับคนทำงานที่มีรายได้หลักหมื่นขึ้นไป แต่ว่าเนี่ยคุณเทียมใจเป็นแค่นักศึกษายังไม่มีรายได้แต่ว่าโชคดีที่มีญาติมาเช่าอยู่ก่อน ก็เลยมาช่วยเขาหารค่าเช่ากันคนละครึ่งได้อย่างไม่ลำบากนักค่าใช้จ่ายที่ทางบ้านก็ส่งให้ นายแพทย์นพดลผู้นี้และครอบครัวของเขามีบ้านหลังใหญ่โตปลูกอยู่หลังหอพัก ซึ่งกั้นรั้วล้อมรอบ อยู่บริเวณเดียวกัน คงจะเพื่อสะดวกในการดูแลแล้วก็เก็บเงินนะมั้งแต่มันก็เป็นผลดีของพวกสาวๆหอพัก ที่จะได้รู้สึกอุ่นใจในความปลอดภัยที่มีคนคอยดูแลความสะดวกปลอดภัยอย่างใกล้ชิด และเพราะความใกล้ชิดนี่เองก็ทำให้คุณเทียมใจได้รู้เห็นอะไรๆที่พอจะรู้เห็นได้ภายในบ้านของนายแพทย์นพดลผู้นี้ ก็เพราะว่าห้องของคุณสุดาเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของเขา แล้วก็เป็นห้องชั้นล่างซึ่งด้านหลังมีประตูออกไปทางลานซักล้าง แล้วก็สามารถเดินเข้าไปในบริเวณประตูด้านหลัง จะไปนั่งอ่านหนังสือหรือว่าพักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ติดกับห้องของ คุณเทียมใจได้ ซึ่งบางครั้งก็จะมีแมว ที่พ่อแม่ของคุณนพดลเลี้ยงเอาไว้ 2-3 ตัวเป็นเพื่อนแก้เหงา มาเคล้าคลอป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับคุณเทียมใจ ตัวหมอนพดลนี่ไม่ค่อยอยู่บ้านนี้สักเท่าไหร่ส่วนมากถ้าไม่เข้าเวรที่โรงพยาบาลก็จะไปพักที่หอพักภายในโรงพยาบาล ข้อมูลนี้ญาติที่อยู่ก่อนนี้เขาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แม่ของหมอนพดลนี่มีโรคประจำตัวคือหอบหืดบางคนแพ้อากาศเย็นบางคนแพ้ขนสัตว์ บางคนแพ้ฝุ่น คุณเทียมใจเคยคุยกับแม่ของหมอนพดลท่านก็บอกว่าท่านแพ้ฝุ่นละออง จะจามหรือว่าไอเสมอเมื่อเช็ดถูบ้านบางครั้งไอจนหอบ ทั้งๆที่มีคนรับใช้แต่ท่านก็อดเช็ดถูเองไม่ได้เมื่อเห็นบ้านไม่สะอาด แต่หมอนพดลกลับโทษว่าแม่แพ้ขนแมว เพราะว่ามันทำเอามาเลี้ยงมาคลุกคลีกับมัน โดยปกติ นายแพทย์นพดลเนี่ยเป็นคนเกลียดแมวเป็นที่สุด เพราะว่าตอนเขายังรุ่นแมวชอบไปถ่ายหรือว่าไปฉี่ใส่กองเสื้อผ้าหรือว่าถุงเท้าของเขา จนทำให้เหม็นติดไปตลอดซักไม่ออกเพราะฉะนั้นเขาไม่ค่อยอยากอยู่บ้านเพราะว่าเขารังเกียจแมว แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รักพ่อแม่มากเช่นเดียวกัน ต่อมาไม่นานแม่ของ หมอนพดลนี่ก็ล้มป่วยหนักเนื่องจากมีอาการหืดหอบอยู่ตลอดเวลา ถึงขั้นต้องนอนให้ออกซิเจนที่โรงพยาบาล ท่านอยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็เสียชีวิต มันก็ทำให้นายแพทย์นพดลเนี่ยเสียใจแล้วว่าโกรธแค้นบรรดาแมว สัตว์เลี้ยงของพ่อและแม่ที่มันเป็นเพื่อนยามเหงาของคนแก่ แต่เขากลับคิดว่ามันเป็นผู้ทำลายเป็นผู้ที่ทำให้คนที่เขารักจากไป หลังจากงานเผาศพแม่ของนายแพทย์นพดลได้วันหนึ่งเขาก็กลับมาบ้านด้วยอาการมึนเมา ร้องไห้ฟูมฟายมาพร้อมกับแฟนสาวที่เป็นนางพยาบาลและกำลังจะแต่งงานกันอีกในไม่ช้า เขาก็เดินไปที่หลังบ้านซึ่งเป็นที่อยู่ของแมว มีตัวหนึ่งมันเพิ่งจะออกลูกเล็กๆมา3ตัวกำลังนอนให้นมลูกอยู่ เขาก็ใช้ไม้กวาดตีไปที่แมวนั้นตีไปด่าไปเหมือนคนบ้า เสียงดังจนกระทั่งพวกชาวหอต้องออกมาดูทางหน้าต่าง แมวแม่ลูกอ่อนกระโดดหนีด้วยความตกใจเพื่อจะเอาตัวรอด หมอนพดลก็ก้มลงหิ้วลูกแมวเล็กๆทั้ง3ตัว ที่ยังเดินไม่ได้แถมตาก็ยังไม่ลืมขึ้นมา เขาเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับด่ามันยังหยาบหยาบคายๆแม่สมกับเป็นหมอที่ทุกคนนับถือเลย ไม่วายที่พ่อของเขาจะห้ามปรามให้สติแต่เขาก็ไม่ฟัง และสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือเขานำลูกแมวเหล่านั้นไปใส่ในโถชักโครกจากนั้นก็กดน้ำราดลงไป ไม่ทราบว่าตอนนั้นจิตใจของเขาเป็นอย่างไรแฟนสาวที่เป็นนางพยาบาลก็ไม่ได้ห้ามปรามแต่กลับยืนดูเฉยๆความคิดของคุณเทียมใจเวลานั้นก็คือว่ามันเป็นอะไรที่น่าสลดสังเวชแล้วก็น่าเศร้าเสียใจ ยิ่งกว่าการจากไปของแม่เขาซะอีกนะนั่นเป็นความคิดคุณเทียมใจแล้วก็คงจะเป็นของใครๆอีกหลายคน ที่รู้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้น หลังจากนั้น1 ปีต่อมามันเป็นวันที่ คุณเทียมใจจะย้ายกลับบ้านเพราะว่าเรียนจบแล้ว ก็ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของหมอนพดล เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยรถยนต์คันที่เขาแล้วก็ภรรยาขับกลับจากงานเลี้ยง ตกลงมาในคลองชลประทานไม่ทราบว่าเพราะเมาหรือว่าหลับใน เขากับเธอเสียชีวิตทั้งคู่ภายในรถยนต์ที่จมอยู่ในคลองนั้น โดยไม่สามารถจะหนีรอดออกมาได้ ทุกคนชาวหอพักที่ทราบถึงข่าวนี้ถึงกับ ขนลุกสู้เลย ไม่ใช่เพราะกลัวผีหรือว่าเสียใจต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ว่าทุกคนพูดคล้ายๆเป็นเสียงเดียวกันว่า กงกรรมกงเกวียน มันเป็นคำสั้นๆแต่ได้ใจความจริงๆครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ